รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
เช้านี้ของน้องเพลงได้เที่ยวเก็บเกี่ยวความรู้ใกล้ๆเมืองกรุงครับคุณผู้ชม ที่นี่เรียกว่าเป็นเส้นทางสายจำหน่ายดอกไม้ ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่คลอง สิบห้า ตำบลบางปรากฏ อำเภอองคลักษ์ จังหวัดนครนายก จนได้ชื่อว่าหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับเชียวนะครับ
วันนี้ครอบครัวแขกรับเชิญได้ชวนน้องเพลงมาช้อปปิ้งด้วยค่ะ แต่ไม่ได้ไปห้างที่ไหนหรอกนะคะ มาช้อปปิ้งต้นไม้กันค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ที่นี่มีต้นไม้มากมายเลยค่ะ เห็นทีเพลงจะต้องไปขนต้นไม้กลับบ้านเยอะแยะเชียวค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าใบและเก็บความทรงจำกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้ง ทุกวันเสาร์เช้าๆแบบนี้ แล้วเพื่อนๆ หาที่เที่ยวเพื่อเพิ่มประสบการณ์หรือยังคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องเพลงก็รีบตื่นแต่เช้าเลยค่ะ คุณแม่ปลุกกับน้องเพลง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะพาน้องเพลงไปดูดอกไม้ที่เรียงกันยาวเหยียด น้องเพลงก็รีบสปริงตัวขึ้นมาจากที่นอนเลยค่ะ ของแบบนี้รอช้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะพลาด แต่เอ๊ะครอบครัวแขกรับเชิญของเพลงอยู่ไหนกันนะ ระหว่างที่เราน้องเพลงไปตามหา น้องเพลงว่าคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อนดีกว่านะคะ
แขกรับเชิญของน้องเพลงสัปดาห์นี้ได้แก่ ครอบครัวโซธิพันธ์ มีคุณพ่ออนุช ป้าโจ และแม่พัชรี แม่อ้อ พี่โอกี้ เด็กชายเอกภพ และน้องนุชสุดท้อง น้องไอโกะ เด็กหญิงนุชรี โสธิพันธ์ครับ หนูน้อยไอโกะ สาวน้อยอารมณ์ดี ขี้สงสัย ช่างซัก ช่างถาม ช่างเจรจา รักธรรมชาติ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่ง โรงเรียนศศิภา ตอนเรียนอนุบาล ไอโกะเคยได้รับรางวัลชนะเลิศวาดภาพ เคยได้รับเหรียญเงินและเหรียญทองแดงจากกีฬาว่ายน้ำ เก่งกาจไม่เบาเลยนะครับ และด้วยความรักต้นไม้ ครอบครัวนี้เลยอยากชวนพี่เพลงไปเดินเล่นเลือกต้นไม้กันสักหน่อย รู้สึกว่าจะโดนใจพี่เพลงมากๆเชียวนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไอโกะใช่ไหมคะ
น้องไอโกะค่ะ อันนี้แม่อ้อ อันนี้ป้าปาโจ
ปะโจครับ
ค่ะ
วันนี้เดินทางกันมายังไงคะ
ขับรถมาค่ะ
ไกลไหมคะ
ใกล้ๆแค่นี้เองจากกรุงเทพมาค่ะ
วันนี้คุณแม่ต้นอ้อชวนน้องเพลงมาช้อปปิ้งที่นี่ ถูกใจน้องเพลงมากๆเลยค่ะ ถูกใจน้องไอโกะไหมคะ
ถูกใจมาก ๆ เลยค่ะ แม่ค่ะหนูอยากเดินดูต้นไม้เขาค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูเรื่อยๆกันเนาะ
ดีเลยค่ะ อยากดูใจจะขาดแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเดินดูต้นไม้ เพลงว่าเราไปหาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆ ในช่วงพลิกแพกเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋ากันก่อนดีกว่านะคะ ช่วงพลิกแพกเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋า
เคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋าสัปดาห์นี้ สืบเนื่องจากที่มาเลือกซื้อหาต้นไม้กัน เพื่อจะได้ลองหาเอาไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับน้องเพลง เด็กๆทราบกันหรือไม่ครับ ว่าต้นไม้บางชนิดสามารถช่วยดูดสารพิษภายในอาคารบ้านเรือนได้ด้วย อย่างเช่น ต้นเบญจมาศสีสันสดใสที่ช่วยสร้างบรรยากาศสดชื่นสว่างไสว ลักษณะเด่นของเบญจมาศอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถดูดสารพิษจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์เบนซิน และแอมโมเนียได้อีกด้วยนะครับ เราจึงไม่ควรมองข้ามที่จะหาเบญจมาศมาปลูกในสำนักงานหรือบ้านเรือน ไม้อีกชนิดที่อยากให้เด็กๆหาไว้ เพราะมีประโยชน์เหมือนกันก็คือ เฟิร์นบอสตันครับ เพราะนอกจากจะเป็นที่นิยมแล้วก็ช่วยดูดสารพิษได้เช่นเดียวกันนะครับ
ได้ความรู้เรื่องต้นไม้แล้ว ทีนี้น้องเพลงกับครอบครัวแขกรับเชิญ จะไปเลือกซื้อ เลือกช็อปต้นอะไรกันบ้างเนาะไว้ช่วงหน้าติดตามกันนะคะ